좋아하면 원래 다 이렇다던데 너의 한마디 한순간이 소중해서 아껴두고 싶.
สวัสดีค่ะทุกคนเอวาเองนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังจะจำเอวากันได้อยู่ไหม เพราะว่าเอวาไม่ได้ทำการอัพคลิปอัปเดตรีวิวหรือว่าอะไรให้ทุกคนดูเลยลงช่องตัวเอง น่าจะเป็นปีแล้วนะคะทุกคน นั่นแหละก็ <laughs> ยอมรับว่า burnout นะ แต่ว่าวันนี้เอวากลับมาแล้วนะทุกคนก็จะมาทำการรีวิวนะคะ การแก้จมูกแล้วก็แก้คางของตัวเองนะคะโอเค ก่อนที่เราจะเข้าสู่การรีวิวนะคะ เดี๋ยวเอวาขออนุญาตขึ้นภาพ before กับ after ให้ทุกคนดูเนาะว่ามันหลังแก้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมีจุดไหนที่แบบมันเปลี่ยนไปบ้างนะคะ จะได้เห็นภาพแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงปัญหาก่อนว่าทำไมถึงตัดสินใจแก้นะคะ ก็ใครที่ติดตามเอวามาตั้งแต่แรกเลยนะคะ เอวาเคยทำคลิปไว้แล้วเนาะว่า เคยทำอะไรกับหน้ามาบ้าง ซึ่งตอนนั้นน่ะที่ทำคลิปไว้อะเอวาก็บอกมาตลอดเลยว่าจมูกอะคือฟิลเลอร์นะคางคือฟิลเลอร์นะ คือทุกอย่างในหน้าไม่เคยแบบใส่ซิลิโคนฟิลเลอร์มาตลอด แล้วถ้าใครมาขอคำปรึกษาว่าไปฉีดฟิลเลอร์ตามดีไหม เอวาจะบอกทุกคนเลยว่าถ้าแบบให้เลือกได้ก็คือเสริมไปเลยดีกว่า เพราะว่าตอนที่เอวาฉีดฟิลเลอร์เพราะว่าแบบกลัวตอนนั้นน่ะยังเด็กอยู่ไม่อยากจะแบบศัลยกรรมเข้าใจ feel เด็กไหมทุกคนแบบกลัวเจ็บนู่นนี่นั่น แต่ว่าถ้าฉีดอะมันยังรู้สึกโอเคกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคฉันกล้าฉีดก็ฉีดฟิลเลอร์ คือตอนฉีดตอนแรกนะ หรือว่า2ครั้งแรกอะทรงมันยังคม มันยังสวย มันยังไม่ย้อย มันยังไม่มีพังผืด พอเติมไปเรื่อยๆ พอฟิลเลอร์มันสลาย เราก็ต้องไปเติม เราก็ต้องไปเติมเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ทุกครั้งที่เราเติมเข้าไปแล้วฟิลเลอร์มันสลายอะร่างกายมันจะสร้างพังผืดอัตโนมัติเลยในร่างกายของคนเราอะแล้วพอมันมีในเรื่องของพังผืดอะทุกคน มันทำให้จมูกจากตอนฉีดมาใหม่ๆ ทรงมันสวยมันคมใช่ไหมสันมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปี เช่นเดียวกับคาง ลองสังเกตคนที่เคยฉีดฟิลเลอร์คางจะมีปัญหากันหมดนะคะ คือคางมันจะย้อย คางมันจะมะม่วง คางมันจะเป็น2ชั้นไม่เชื่อมกับแนวกรามอะไรประมาณนี้อ่ะมันก็เลยต้องแก้นะคะทุกคน แต่ถามว่า มันน่าเกลียดไหมถ้าไม่แก้ คือเอวาก็บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดหรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นความมั่นใจส่วนตัวของเอวาเองว่าถ้าแก้มันก็จะสบายใจอะไรประมาณนี้ทุกคน <laughs> มันก็ประมาณนี้เลย แต่คือถามว่าน่าเกลียดไหมไม่นะคะ ก่อนที่เอวาจะตัดสินใจไปแก้จมูกนะ เอวาก็ได้ทำการแบบดูรีวิวศึกษาหาข้อมูลมา พักใหญ่ๆเลยนะทุกคน และคลินิกที่เอวาเลือกออกมา2คลินิกนะคะนั่นก็คือ Masterpiece กับหมอดาหมอแซม V คลินิกคือ2ที่เนี่ยเอวาชอบในฝีมือของคุณหมอทั้ง2ที่เลยเอวาก็เลยลองทักไปสอบถามในเพจของ Masterpiece เนาะแค่แก้จมูกยังไม่รวมคางนะคะเขาจะเอาที่ 500,000 บาท ซึ่งจริงๆอะ budget ของเราที่ในใจที่เราตั้งไว้อะคือมันไม่ขนาดนั้นทุกคนโอเคเราก็เลยตัด choice Masterpiece ทิ้งไปตกไปก่อนนะคะเพราะว่า budget ที่เราตั้งไว้อะมันไม่ถึงก็เลยไป สอบถาม consult หมอดาหมอแซมนะคะอันนี้ก็คือไป consult ที่คลินิกเลยก็หลังจากที่ได้เจอหมอดานะคะเขาก็ทำการแบบประเมินแล้วก็นู่นนี่นั่นเขาก็อธิบายว่าเสริมจมูกมีเทคนิคอะไรมั่งของเคสเอวาเนี่ยเป็นแบบ Open Extension Reconstruction ไปเลยก็คือเป็น Open นั่นเองนะคะทุกคนก็พูดง่ายๆก็คือ Open นั่นแหละโดยการแก้ไขโครงสร้างแบบปรับฐานจมูกตอกนู่นนี่นั่นก็คือเหมือนการ renovate บ้านใหม่เลยแล้วก็ถ้าเราทำ Open น่ะก็คือเวลาเราขูดสารออกมามันจะได้ออกมาแบบเยอะที่สุดนะคะถ้าทำแบบ close แบบปิดอะโอ้ไม่มีทางที่จะออกเยอะแน่นอนก็โอเคก็รู้อยู่แล้วแหละว่าตัวเองอะเป็นเคสที่ต้องทำ Open อะไรเงี้ยก็เตรียมใจมาแล้วแล้วก็ Open ของที่หมอดานะคะเขาก็จะมี Open แบบที่ใช้กระดูกอ่อนหลังหูนะคะแล้วก็ Open แบบใช้เป็น septum ก็คือแบบไปแก้ตรงกระดูกที่เขาเรียกว่า septum นะคะเย็บรวบอะไรของเขา ตัดสินใจว่าโอเคไม่อยากเจ็บหูด้วยทุกคน <laughs> ค่าหูจะถูกกว่า septum นะคะทุกคนแต่เอวาไม่อยากเจ็บหูก็เลยseptum ไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งราคาจมูกที่เอวาเลือกแก้นะคะอยู่ที่ 125,000 บาทคือเคสเอวาเป็นเคสขูดสารด้วยนะคะมันก็เลยราคามันจะ up ขึ้นมาอีกเพราะว่าถ้าเคสที่เป็นเสริมใหม่น่าจะอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ 95,000 มั้งน่าจะประมาณนี้แต่ตัวเอวา 125,000 บาทค่ะในส่วนของการแก้คางนะคะก็เป็นขูดสารเหมือนกันจะอยู่ที่ราคา 39,000 แต่ว่าเอวาจะบวก option ไปด้วยก็คือจะเลาะเหนียงออกด้วยเพราะว่าหมอแซมบอกว่าถ้าไหนๆเราก็เปิดแผลแล้วมันใช้แผลเดียวกันในการแบบทั้งแก้คางแล้วก็เลาะเหนียงออกนะคะตัวเลาะเหนียงเนี่ยจะอยู่ที่ 49,000 ซึ่งแพงกว่าราคาแก้คางอีกค่ะทุกคนแต่ว่าเหนียงอะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เรารู้สึกไม่ safe อะมันกวนใจเรามาตลอดอยู่แล้วอะไหนๆก็แผลเดียวกันแล้วไหนๆก็เจ็บตัวแล้วก็โอเคยอมจำนนก็บวกเพิ่มไปเลยก็อีก 49,000 หลังจากนั้นนะคะเอวาก็ทำการนัดเลยตกลงตัดสินใจที่จะทำกับที่ V Clinic นะคะคือคุณหมอจะเข้าเคสเอวาพร้อมกันเลยซึ่งจะบอกว่าเคสเอวา ใช้เวลาแบบ 4-5 ชั่วโมงได้เลยมั้งก่อนผ่านะคะเขาก็จะมีแบบวิธีการปฏิบัตินะคะว่าควรงดวิตามินควรงดแอลกอฮอล์ควรงดอะไรบ้างนะคะเราก็ทำตามทุกอย่างเลยเพราะว่าเราก็ save ตัวเองเนาะอยากให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอยากให้เราบอบช้ำน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงวันผ่าตัดอะยอมรับว่าแบบตื่นเต้นมากทุกคนเพราะว่าเป็นการแบบแก้จมูกคือแบบการศัลยกรรมหน้าครั้งแรกพอไปถึงใช่ไหมเขาก็ให้รอในห้องนึงแล้วเขาก็แบบมา ให้หมอมาคุยว่าสรุปว่าอยากได้ทรงประมาณไหนนู่นนี่นั่นคือเอวาจะบอกเลยนะคะเวลาเอวาทำอะไรอย่างตาอย่างเงี้ย ไม่มีเล็บไม่อะไรเลยคือบอกแล้วแต่หมอเลยค่ะเอาให้มันแบบเข้ากับหนูที่สุดเอาที่คุณหมอคิดว่าดีจมูกกับคางก็เหมือนกันแต่คางอะบอกคุณหมอว่าแบบไม่อยากได้ยาวไม่อยากได้ยาวก็บอกหมอดาเหมือนกันว่ายังไงก็ได้ค่ะคุณหมอคือขอแค่สันหนูมันชัดขึ้นมันเรียวขึ้นแล้วก็มันเล็กลง แล้วแต่คุณหมอดีไซน์เลยหลังจากที่เราคุยเรื่องทรงที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยกับคุณหมอแบบเป็นที่เข้าใจตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็มาแพ็คยาชาแล้วก็มียาให้กินพอเรากินไปสักพักเราจำได้ภาพสุดท้ายคือนั่งเล่นมือถืออยู่ แล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยทุกคน <laughs> คือรู้ตัวอีกทีก็คือออกจากห้องผ่าตัดมีคนพยุงเราออกมาแล้วก็นั่งแล้วแฟนเราก็มารับสติมันก็ค่อยๆกลับมาแบบเต็มร้อยมากขึ้นตอนแรกอาจจะมีสักแบบ60แล้วก็ค่อยๆกลับมาแบบรับรู้มากขึ้นแล้วเราก็บอกแฟนว่าหิว <laughs> ส่งไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยตอนนั้นนะมันยังไม่เจ็บไม่อะไรมากนะคะแล้วเราก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บเราก็กลับบ้านพอกลับบ้านมาแล้วเราก็ ไปส่องเดินไปส่องกระจกเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันชุ่มๆคือผ้าก๊อซตรงนี้คือมันเปื้อนเลือดแบบชุ่มแล้วเราต้องเปลี่ยนวินาทีที่เราไปเปิดผ้าก๊อซอะทุกคน feel แบบพอเปิดมาปุ๊บเลือดแบบวืดออกมาแล้วก็แบบหยดไปถึงติ้งๆแล้วก็หยดใส่กางเกงหยดคือแบบแล้วเราก็ต้องรีบเอาผ้าก๊อซมาปิดไว้อะคือมันเลอะเทอะคือเลือดมันแบบไหลเยอะมากจริงๆอะแต่คางอะเราไม่เจ็บไม่รู้สึกแบบชาไปหมดแค่รู้สึกตุยๆเหมือนมีก้อนอะไรหนักๆที่คางคือไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะแต่จมูกอะ อีกหนึ่งความลำบากก็คือมันไม่ใช่แค่คืนแรก2คืนแรกอะมันเป็นอาทิตย์เลยนะทุกคนที่เอวาต้อง reset ระบบการหายใจตัวเองใหม่คือมันหายใจไม่ออกอะ มันลำบากมากๆเลยอะเอวาคิดว่าการเสริมจมูกเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทรมานมากๆเลยสำหรับเอวาคนอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือแบบ เอวาต้องหายใจทางปากจนชนิดที่แบบว่าคอเอวาแบบลิ้นไก่ลิ้นอะมันแห้งไปหมดอะต้องลุกขึ้นมาจิบน้ำทั้งคืนเลยทุกคนคือมันลำบากมากๆ2วันแรกอะหลังจากหลังทำไปเนาะคลินิกเขาก็จะนัดไปฉีดยาฆ่าเชื้อทุกวันนะคะเป็นระยะเวลา2วันแล้วก็วิธีการดูแลของเอวาอย่างเงี้ยก็ทานยาให้ครบนอนหมอนสูงซื้อใบบัวบกอัดเม็ดมากินแล้วก็ ใช้ cool pack แบบทั้งวันทั้งคืน คือแบบโปะทั้งวันทั้งคืนให้มันเย็นอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง trick ของเอวาก็คือไปซื้อน้ำแข็งแห้งมาทุกคนแล้วใส่ถัง เวลาเราจะใช้ cool pack ทีเนี่ยเราต้องไปแช่ช่องฟิตใช่ไหมแล้วมันต้องใช้เวลาแบบค่อนข้างที่จะนานจนกว่ามันจะแข็งมันจะเย็น แต่เอวาใช้เทคนิคก็คือน้ำแข็งแห้งทุกคนคือ cool pack แบบแข็งเร็วมากแบบ10นาทีคือกลับมาใช้งานได้แล้วประคบเย็นตลอดจนมันแบบไม่มีอาการบวมช้ำหรือว่าฟกช้ำอะไรเลยนะทุกคน เดี๋ยวเอวาจะขึ้น footage ให้ทุกคนดูดีกว่านะคะ ตั้งแต่ ทำวันแรกจนถึงวันสุดท้ายมันเป็นยังไงเนาะจะได้เห็นภาพด้วย
วันนี้วันที่1นะคะทุกคนค่ะก็คือถ้าเราแกะผ้าก๊อซตรงนี้ออกอะ เลือดมันจะไหลออกมาแบบติ๋งติ๋งติ๋งเลยนะคะดังนั้นเราก็หายใจลำบากนิดนึงนะต้องแปะผ้าก๊อซไว้นะคะวันที่2นะก็ทำการไปฉีดนะคะยาลดบวมกับยาฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะที่คลินิกนี่นะคะนี่ก็คือไขมันเหนียวของเรานะคะที่คุณหมอเก็บไว้ให้เป็นที่ระทึก อันนี้ก็เป็นวันที่3นะคะทุกคนวันนี้ความบวมไม่เท่าเมื่อวานนะแต่รู้สึกว่าอาการบวมมันจะไล่จากบนลงมาล่างตอนนี้รู้สึกว่าปากมันตุยๆมากเลยนะคะวันนี้ตรงใต้คางอะทุกคนตรงที่เราแบบตัดเหนียงอะมันเขียวมากเลยอะทุกคน นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะคะวันที่3วันนี้ก็เป็นวันที่7แล้วนะคะเราก็ได้ทำการไปตัดไหมมานะเมื่อกี้ตัดในส่วนของคางตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นความช้ำที่แบบช้ำมากๆเลยจากการแบบเสริมคางแล้วก็ตัดเหนียง ตรงนี้ก็จะมีความแบบเหลืองๆเห็นไหมทุกคนมันเหมือนแบบ ค่อยๆช้ำไล่ลงมานะคะก็เป็นวันที่9แล้วนะ ก็ยังมีความแบบว่าช้ำอยู่แล้วก็มีความบวมอยู่นะทุกคนคางก็เหมือนกันนะคะนี่ตรงนี้ก็คือรอยแผลตรงนี้ช้ำมันก็เหมือนจะดีขึ้นมานิดนึง โอเค ก็โดยรวมประมาณนี้นะคะวันที่9
เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูทรงจมูกนะคะว่าหลังแก้มาแล้วมัน ประมาณไหนเป็นยังไงเนาะมุมข้าง อันนี้มุมเสยนะคะ ตอนแรกรูจมูกเอวามันก็จะแบบกลมๆเนาะ อันนี้มันก็จะดูแบบรีขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสรุปกันเลยดีกว่านะคะ กับการแก้จมูกกับคางในครั้งนี้ว่าชอบไม่ชอบยังไงมีปัญหาตรงไหนไหมส่วนตัวตอนนี้คือยังไม่มีปัญหาอะไรเลยตอนนี้กำลังจะครบ1ปีแล้วนะคะ เดือนหน้าก็จะครบ1ปีแล้วตรงอะไรเงี้ยถูกใจไหมโอเคไหมคือเราไม่ได้ขออะไรมากมายเลยขอแค่เอาพังผืดเราออกไปเอาฟิลเลอร์ที่เหลือเราออกไปให้หมดให้มันแบบ ทำให้ สันเราอะมันดูเป็นทรงมันคมขึ้นชัดขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็ชัดกว่าเมื่อก่อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเวลาเราถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะคางเราเป็นคนที่คางเบี้ยวอยู่แล้ว แล้วพอเสริมเข้าไปใหม่มันก็จะได้แค่ประมาณนี้แหละ เพราะมันอยู่ที่โครงหน้าเราอะไรอย่างงี้เนาะคุณหมอก็แจ้งมา ซึ่งเราก็ย้อนกลับไปดูรูปก่อนหน้าก่อนทำมาคือมันเบี้ยวอยู่แล้ว ใช่ อันนี้ก็ จะโทษคุณหมอก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นที่สรีระเป็นที่โครงของเรานะคะ คือแต่คางมันก็เล็กลงแล้วก็สั้นลง แต่ใจจริงอะคืออยากได้สั้นกว่านี้ด้วยซ้ำนะทุกคน คืออยากให้มันแบบ สั้นกว่านี้ แต่ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วแหละ ถ้าถามว่าจะแก้อีกไหมในอนาคตก็ ขี้เกียจแล้วนะคะ ทุกคนก็คงใช้คางนี้แหละ ส่วนเหนียงเป็นอะไรที่ชอบมากๆเลย เพราะว่าไอเหนียงที่คุณหมอออกไปตรงเนี้ย คือตอนเนี้ยจับดูอะมันไม่มีเลย firm มันขึ้นไปเลย มันหายไปเลย แต่ว่าคือตอนที่เขาออกอ่ะ เขาไม่ได้เอาเหนียงข้างๆตรงนี้ออกด้วยนะทุกคน คือเขาเอาช่วงแค่ตรงกลางตรงเนี้ยออกนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่กลับมาเลย มัน firm มากเลยทุกคน รู้สึกว่าแบบตัดสินใจถูกมากๆที่เอาเหนียงออกด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปของเอวาเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยที่เขากำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการแก้จมูกแก้คางอยู่เนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการประกอบการตัดสินใจนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน เอวาจะพยายามอัพคลิปให้บ่อยขึ้นนะ บ๊ายบายค่ะ